อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C two Kun ครับก่อนเข้าบ้านวันนี้แวะจัดรถเหล็กที่เซเว่นซะหน่อยนะอ่ามีของใหม่มาหรือเปล่านะช่วงนี้เงียบๆครับทุกคนอ่ะมีตู้แดงซะด้วยนะตู้นี้นะอ่านี่มีอะไรใหม่ไหมโอ้โหฮุนไดตั้งแต่รอบไหนครับเนี่ยโอ้โหเจ็ดหนึ่งแปดบ็อกเซอร์เขียวฝั่งนี้ล่ะสวิฟเก่าโอ้ยรถม่วงโอ้โห ของเดิมทั้งนั้นข้างล่างไม่มีแล้วครับของใหม่ไม่มีแล้วครับแถวบ้านพี่กิตนะอ่ะแวะไปดู shelf แถวนู้นหน่อยเขาชอบเอารถเหล็กไปวางนะเดินไปสำรวจดูสักหน่อยจะมีอะไรเด็ดๆติดไม้ติดมือก่อนเข้าบ้านไหมวันนั้นโอ้ยเห็นแวบๆมับเข้าให้นี่ครับทุกคนโอ้โหฮอตวีลครับ โตโยต้า เอ อี แปดหก โคตรเท่โอ้คันสีขาวซะด้วยจัดซะหน่อยแม่เดี๋ยวมีอะไรติดไม้ติดมือไปอ่ะนี่ได้มาแล้วครับ Hot Wheels เอ อี แปดหก โคตรเท่ เก้าสิบเก้าบาทจัดไปโอ้โหยังสวยครับทุกคนนะ Hot Wheels Toyota เอ อี แปดหก รถเต่าหูเลยกันนี่โคตรแจ่มนะเอออย่างน้อยก็ได้ เอ อี แปดหก กลับบ้านครับ <laughs>